สบายดี สบายดีตอนเช้าเด้อ อากาศดีดีนะท่านผู้ชมเด้อ นอนหลับดีขนาด นอนดี นอนหลับดีบ่
ดี
เออหลับดีบ่ได้ฝันหยังบ่
บ่ข่อยว่า
บ่ได้ฝัน ข้อยก็บ่
ข่อยมีแต่ฟัน
จะฝันหยัง
ข่อยฟัน อันนั้นอยู่ อยู่อันนั้นอ่ะ <laughs> ก็ยานเฮียไอ้พี่มันก็เอาเลย
โอ้ฝันเห็นผี
โอ้พี่เอาเลย
แต่ข่อยเคยจียานเลย ตื่นเลย
จะกระตื่นเลย จะฝันเห็นผีจะกระตื่นเลย โอ้ น้องเมย์เทบ่ได้ฝันหยังท่านผู้ชมน้องนาได้ฝันหยังบ่ บ่ได้ฝันหยังเนาะนอนแซ่บขนาดแบบ แต่ละเทื่อแบบเรานอนต้องเปิดพัดลมหยังหั้นนะแต่ว่าอันนี้นี่เข้าบ่นอนแล้วว่า ห่มผ้านอนเลย อากาศดีดีนะผู้ชมตอนนี้ก็ยี่สิบองศาเนาะตอนเช้าตอนนี้ อากาศเย็นสบายท่านผู้ชมเด้อจักหน่อยนั่งกิน กาแฟกินน้ำร้อนจักหน่อยนึงแล้วก็จะไปอาบน้ำท่านผู้ชมอาบน้ำแล้วก็ ถ้าเบิ่งว่ามื้อนี้สิเฮ็ดหยังไปไสเด้อเนาะท่านผู้ชมเนาะมีหลายกิจกรรมที่ต้องเฮ็ดต้องไปแหละท่านผู้ชมอยู่กับชนเผ่าละแวงคือเก่าแล้วท่านผู้ชมเนาะอันนี้เราก็นอนอยู่เฮือนชนเผ่าเด้อท่านผู้ชมเด้อนี่อยู่ห้วยกองเมืองปากซองแขวงจำปาสักนะท่านผู้ชมเนาะภาคใต้ของประเทศลาว นี่ นี่ถ่ายบรรยากาศต่างๆให้เบิ่งเด้อท่านผู้ชมเด้อสบายดีตอนเช้าเด้อน้องนา
สบายดี
ตอนเช้าเลยเนาะตอนนี้เนาะ <laughs> เช้าๆเลยไปได้รับดีอยู่บ่
หลับดีอยู่ หนาวเนาะท่านผู้ชมเนาะ
อืมอยู่พู้นเราได้เปิดพัดลมเปิดหยังเนาะว่าอยู่นี่แล้วว่าเข้าห้องปึ๊บแล้วว่าห่มผ้าเลยท่านผู้ชมหนาว
แม่นหนาวบ้านเพิ่น
อืม
หนาวมากเลย
สบายด
อันนั้นี
ตอนเช้า
ข้าวมีเด้อ
ฮะ
หาเฮ็ดกินเองเด้อข้าวมัน
โอ้ให้กินเองมันว่าใจดีขนาด
ยากเด้ อ
บ่ยาวถ้าเป็นห่วงเลย โดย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 
เพิ่นว่าเพิ่นนึ่งข้าวแล้วเพิ่นว่า
คือว่ากาแฟโดย เบิ่งคือว่ากาแฟเราเหลือสองซองพอดีกินกาแฟใส่รู้สึกว่า จะกินร้อนๆตอนเช้า อ้อ นอนหลับดีบ่
โดย
เด้ย สบายดี Good morning ตอนเช้าโอ้เสียงรถแตกๆเนาะ เพิ่นไปไสเด้ ฮ้อนห้องห้องรถแตกๆคือกันบ่
เอาเอิ้นต๊อกต๊อก
ตอกๆ
รถไทย รถไทย
พากันกินหยังนี่
กินกาแฟ
เออกาแฟนี่พอดี น้องเมย์มีกาแฟซองๆขอร่วมนำหน่อยเด้อ เอ้ยกินนี่มันกาแฟยังหั่น
เฟดำ
กาแฟดำ อืม กาแฟเฮ็ดเองบ่เอาเข้าเบิ่งเด้
มันกระปุกโต๊ะไหน
อืม
หมดแหละ
ขอเบิ่งหน่อยเด้อกาแฟดำนี่มันจะขมบ่
คม
โอ้กินแบบขมๆปุกๆเลยเนาะ
แม่น
อืม
โอ้
โอ้แนวกินบ่มีเพิ่นว่าเจ้ากินข้าวเช้าอยู่บ่
เดี๋ยวน้องไปซื้ออันน่ะไข่มาเฮ็ดอันน่ะไปซื้อไข่กับข้าวเหนียวมาเฮ็ดปั่นข้าวให้น้องๆกิน
โดย โดย
ฝีมืออันน่ะน้องมี่สาวหลวงพระบางเนาะ
เดี๋ยวจะไปออกตลาดอีกโดย
เออเคยกินบ่ปั่นข้าวแล้วก็ทอดใส่ไข่เคยกินบ่ ฮะ
ข้าวจีเคยกินบ่ข้าวจีแบบใส่เครื่องใส่ปลาแดกใส่ไข่ใส่อิหยังเคยบ่
ข้าวจีท่าปลาแดกเคยกินบ่ใส่ไข่
บ่
บ่เคยเนาะ
บ่เคย
อ่าน้องมี่ไปออกตลาดจังหน่อยเด้อกินน้ำกันเนาะ
แซ่บๆโลด
นี่เพื่อนกัน
จักหน่อยจักหน่อยสิไปออกตลาดท่านผู้ชมนี่น้องๆเพิ่นยังบ่ได้ไปไสบ่ได้ไปโรงเรียนบ่นี่
บ่ครับ
อืมพักพอดีเลย เดี๋ยว น้องเมย์กับน้องนาจะพากันไปตลาดท่านผู้ชมคือเก่าจะไปตลาดห้วยกองนี่ จะเฮ็ดเมนูแซ่บๆให้น้องๆเพิ่นอ้ายเอื้อยเพิ่นได้กินฝีมือลองเบิ่งท่านผู้ชมเพิ่นหัวท่านผู้ชม หัวบ่เชื่อบ่แซ่บได้
สินั่งท่าจนเหงานอนอีกแล้ว
มื้อวานนี่ก็ว่าถ้ากินอาหารจนเหงานอนท่านผู้ชมไปเบิ่งคลิปก่อนหน้าเลยเด้อมื้อวานนี้ครัวกินอยู่เฮือนครัวตัวนั้นเนาะ มื้อนี้เด้เฮาจะได้เฮ็ดอยู่เฮือนครัวตัวใดเอ่ยตัวนี้หรือตัวนั้น
ตัวได้ก็ได้
เอ้ยก็ได้เนาะคือมันเฮือนเดียวกันอันเอ้ยน้องกันท่านผู้ชมเฮือนก็เจ้าจะย่างข้ามไปหากันแบบง่ายๆเลย กินข้าวกินน้ำกัน นี่อืมค่ะบรรยากาศดีดีตอนนี้จนเจ็ดโมงปลายแล้วนี่ยังสาวองศายังเย็นสบายอยู่ท่านผู้ชม ยังบ่มีแดดบ้านเฮานี่เจ็ดโมงแปดโมงนี่แดดโผล่มาแล้ว อันนี้ยังเย็นซุ่มเย็นอยู่ โอ้นี่น้องๆเพิ่นเอาซิ้นมาให้ยืมท่านผู้ชมโอ้ซิ้นใหม่ๆเลยเด้อนี่เนาะ
โอ้สินอาบน้ำ
เออซิ้นอาบน้ำ
ขายบ่
ขายบ่
โหนะ
ของไผของเอื้อยเองบ่
ของน้องของไอ้แม่
ของอีแม่
โอ้เพิ่นให้พวกเฮาอาบน้ำเพราะว่าบ่มีห้องน้ำได้ท่านผู้ชมต้องได้อาบห่มเด้แล้วน้องมีเนาะ
โดย
ต้องได้ใส่สินแบบนี้อาบได้ท่านผู้ชม
จากหน้อยท่านผู้ชมเด้อพยักเห็น คลิปตรงไปอาบน้ำแบบธรรมชาติแล้วมัน รอต่อไปท่านผู้ชมว่าจะเป็นคลิปต่อไปบ่หรือจังใดนะท่านผู้ชมเนาะ
อืม
สิไปตลาดแด่
อาบกลางอากาศเนาะเอ่ยเนาะ อาบกลางอากาศเล
กลางอากาศธรรมศาสตร์เนาะแบบบ่มีห้องน้ำหยังเลยท่านผู้ชม
ย อ่ะจัดไปน้องเมฆ
<laughs>
ดึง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 
อุกปุกอุกปุกอักปักอักปักมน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 ตุยนุยตุยนุย
เดี๋ยวเป็นหัวขวน
แม่ตู้เฮ็ดหยังแม่ตู้
เอาน้ำต้มน้ำที่หุงข้าว
โอ้ต้มน้ำสิหุงข้าว โดยขอเบิ่งให้เด้อ โอ้ อันนี้เฮ็ดเมี่ยงนี่อายคือว่าใบตองห่ออันนี้
ใบตองเพิ่นสิสูบยา
ฮะ
สูบยา
โอ้เอาไว้สูบยา แต่ว่ามาห่อเศร้าไว้จังซี่เขาไม้ตากบ่นี่โอ้ตากให้มันแห้ง โอ้ฮักก็เคยฮู้เด้อ ใบตองเพิ่นเฮ็ดมัดเศร้าไว้จังซี่แห้งแล้วก็เฮ็ดเป็นอันสูบยา โอ้ อยู่พี่จะสูบแบบนี้นะอ้ายเนาะโดย นี่ เออ สบายดี สบายดีหมดทุกคนเด้อ โอ้แม่ตู้อีหยังอันนี้อันนี้เป็นหยังอันนี้ อย่าสูบเครื่องอย่าสูบหยัง
อืม
ยาเส้น
อ่ายาเส้น
ช่วยเอง
อย่าเส้นโอ้อย่าเส้น
ยาซอยเองสูบเอง
อืมเป็น
เนี่ยเนี่ยสูบเลยกู
ซอยเองเนาะ โดย นี่แหละแม่นเฮือนครัวที่ว่าน้องเมย์ใส่แต่งกิน ให้สู่น้องๆชาวบ้านเพิ่นกินนะท่านผู้ชมเนาะเฮือนครัวตัวนี้แหละถ้าไผไผยังบ่ได้เบิ่งก็ ไปเบิ่งคลิปก่อนหน้าได้เด้อท่านผู้ชมเด้อตื่นเช้าหลายก็สิเป็นเบลอๆเด้อท่านผู้ชมเด้อขออภัยเด้อบ่ยังผิดก็ขออภัยนี่ เป็นแบบนี้แหละ แต่งกินอ่ะบักหลายอย่างท่านผู้ชมไปเบิ่งคลิปย้อนหลังได้ว่าแต่งหยังแด่กินกับไผได้เด้อท่านผู้ชมเด้อฝากเข้าไปเบิ่งไปส่องได้เด้อท่านผู้ชมเด้ออย่าลืมว่า บันคลิปได้เป็นจะได้ก็คอมเมนต์มาได้เด้อท่านผู้ชมเด้อติชมได้นะท่านผู้ชมเนาะ หมู่บ้านเพิ่นท่านผู้ชมเฮือนก็จะเป็นแบบเป็นร่างแบบบ่จะเป็นร่างเป็นตู้เป็น แบบจังซี่แหละเป็นส่วนใหญ่เลยท่านผู้ชมก็จะเป็นแบบอยู่จังซี่ติดๆๆกันเลย ถ้าไผอยากรู้ว่าเป็นหยังเฮามาฮอดจุดนี้ได้ก็คือเฮามาช่วยเหลือเฮือนที่ว่าไฟไหม้หมดหลังเฮือนน่ะท่านผู้ชมอยู่ด้านนอกเนาะ ยับออกไปอีกท่านผู้ชมก็ไปเบิ่งคลิปย้อนหลังได้เด้อเฮามาช่วยเหลือเฮือนที่ว่าไฟไหม้หมดหลังเลยเนาะแล้วก็ได้มาต่อโดยพักเซา อาศัยอยู่กับคนชนเผ่าท่านผู้ชม โอ้แม่เฒ่าว่าภาษาละแวงเลยเนาะ เออบ่ได้ฟันหยังนอนแสบแห้ง นอนหลับดีว่าจะได้อายภาษาอายว่านอนนอนหลับดีบ่ค่ะ ว่าจังได๋เอ้ย
นอนหลับดีวะ
โดย
เงียนสำบาย
แง่นสำบาย ฮิ ม่วนม่วนเมื่อวานนี้ก็อันนั่งนำน้องๆเพิ่นเว้าเรื่องอันเหียนเว้าภาษาชนเผ่านี่แหละม่วนแท้ม่วนว่าอยู่กันกันจนดึก <laughs> แง่นสบายไปว่านอนหลับ ดีท่านผู้ชม
<laughs> ไปไปตลาดกัน ไปไผสิไปนำ
เฮาจะไปตลาดเด้อ
ย่างไปเนาะไปทางใดให้น้องๆนำหน้าติน้องเมย์จะจักทางซะบ่ จิน้อยไปบ่ถือข้างได้
ล่าสุดย่างนำหน้าบ่ฮู้ว่าย่างไปทางไหน
โอ้ไปทางลัดแบบจั่งซี้เนาะ เอ้เนาะ ไก่เองเนาะเขาเลี้ยงไก่ตีบ่ได้ขาย
ย่างมากะ ซอสเลย น้องๆเพิ่นจักขนาดเนาะ
ไข่กับข้าวเนาะ
ใส่ไข่ไปทางใด
ไข่แต่เท่าใดเด้เอาเอาไปแต่เลยเออ
ทางนี้เนาะ
เอออันนี้บ่มันจั่งไก่บ่
ตัวนี้บอก นี่ได้ได้ไข่ได้ได้เห็นเลย เห็นไข่
มันจะมีหมากไม้เราสิเอาไปต้อนอันนั้นเขาเจ้าสิเฮ็ดฮีตแหน่
อ่า
ฮีตชนเผ่าเพิ่นเนาะ
พอดีเลยมาตลาดบาดเดียวจบ ไข่แตะเขาได้ ห้าสิบ
เออ
มีแต่แตะห้าสิบบ่
โอ้แต่ห้าสิบ
อ๋ออยู่นี่แต่แตะห้าสิบพันเนาะ
เอาแต่หนึ่ง
เอาแตะหนึ่ง
อันนั้นเด้ อ่าน้ำแดงเป็นตุกมีบ่ น้ำแดงเอาตุกหนึ่ง
ตุกหนึ่งแปดพัน
เอาตุกกลางมีบ่ เอาตุกตุกแบบส่ำนี้นะ
ตุกกลางห้าพัน
เออเอาตุกหนึ่งแล้วก็
รวมเอาเอาใส่เขาเลยแตะหนึ่ง
เอาเอาเหล้า เอาเหล้าตุกหนึ่ง
ตุกหนึ่งตุกน้อยเลย
โดย โดย โอเคเราจะเอาไปร่วมงานฮีตเพิ่นเนาะ
โอเค
เขานี่ไข่ข้าวข้าวเหนียวสุกแล้วมีบ่
เอา มาเบิ่งผักก่อนท่านผู้ชมโอ้ยามเช้านี่ผักก็งามดีเนาะ เอาผักหอมให้แน่สองพัน โดย สองพัน ผักบัวนี่ใบน้อยมีบ่ ผักอันนี้ใบตัวน้อยมีบ่ มีตัวใหญ่เนาะ สองพัน โอ้จะบอกภาษาเวียด มีเวียดหลายเนาะ
เอาหอมเท่าไหร่
เอาผักหอมเมื่อกี้น่ะ ตัวนี้สองพัน แล้วก็ เอามักเผ็ดสีเขียวกับสีแดงนี่ปนกัน สามพัน โดยเป็นห้าพัน ปลาแดกตุกน้อยปลาแดกโดย
Không, đồ dưới này mà vừa to không có.
เอาหยัง
ปลาแดกตุกน้อย
Đó, thiệt to bự nữa. Đi làm mắm đâu.
โอ้สูตรเขาทาปลาแดกของน้องเมย์จะมีไข่มีปลาแดกมีผักหอมเนาะ
โดย
แล้วก็มีหยังอีก
มักเผ็ด
เผ็ดเนาะ เอาอาหารเดียวกันบ่กับอาหารนะต่างกันบ่โดยไล่ไล่เฉลยมีเหล้าแล้วก็มีน้ำแดง หนึ่งตุ๊ก
น้ำตาลท่งน้อยแด่
อาหารจะเป็นอาหารใหญ่เลยเนาะน้องเมย์
อ่ามีครบหมดเลยยังก็มีเนาะ
YouTube
Yes yes <laughs> YouTube บ่ yes <laughs> แม่นแล้ว
คนเวียดบ่ คนเวียดบ่
เราคนเวียด
อ๋อแล้วคนเวียด
เวียดเนาะ
เราพระเจ้า
เราน้ำแดง
เจ็ด เจ็ดสิบสองสิบแปดสิบสองค่ะ
หนวดท่งน้อยให้แด่ เบิ่งตรงใส่
บ่เอื้อยเป็นไทยแบบท้องหน่อยนี่บ่
เกลือท่งหนึ่งแล้วก็เป็นหนวดท่งน้อยหนึ่ง
Đó, mặt lại nó mắm này đó.
เด้อบ่ได้เอา
Mắm ngon.
คือว่าห้ามเพิ่นนี่ยังก็มีหมดเลยท่านผู้ชมเนี่ยบ่ว่าจะเป็น นั่งยำ จีนั่งจำแจ่วปลาแดกนี่แซ่บๆแล้วเฮ็ดเสฉวนกินเนาะโอ้ เสียดายเครื่องนุ่งบ่ได้เอามาหลายโตเด้อคันฮู้ว่าเพิ่นต้อนรับดีให้พักอาศัยอยู่นำจังซี่นี่ท่านผู้ชมเอาเครื่องมาหลายได้น้องเมย์มักบรรยากาศมักอากาศธรรมชาติแบบนี้อากาศเย็นๆค่ำมาแล้วก็ห่มผ้านอน เย็นสบายตื่นมาก็กินกาแฟกับบรรยากาศเย็นๆท่านผู้ชม มักมัก แต่ไปเบิ่งก่อนว่าข้าวเหนียวได้ละบ่เนาะ เราได้ซื้อข้าวเลยท่านผู้ชมเป็นข้าวเหนียวข้าวสุกเลย เอ้เครื่องเฮาก็ได้ครบแล้วเนาะโอ้ยผักเด้ผักเฮาเด้
ปะ ย่างกลับบัดนี้
ผักเรียบร้อยเนาะโดยไปโอ้
ปะ กลับเดี๋ยวให้น้องเมย์เพิ่นเฮ็ดให้กินเด้อ
น้องๆเพิ่น โดย เพิ่นได้ย่างมาย่างตลาดน้ำเฮาได้อมื้อนี้เด้อน้องเพิ่นช่วย ช่วยถือเครื่องนะคะขนาดเลย เดี๋ยวท่านผู้ชม อยู่ปากซองนี่บ่อึดเด้ออันเม็ดกาแฟนี่กาแฟจะหลายหลายเหือนผู้ใดก็ปลูกเหือนผู้ใดก็มี กาแฟนี่ปลูกเองพากันตากเองต้มเองกินเองเลย ได้กินกาแฟธรรมชาติแท้ๆเนาะ คักเด้อปากซองอากาศดินชุ่มเย็นดีอากาศเย็นสบาย ตลอดปีเลย
กันเด้อ
นี่เด้ของเล่นที่เอามาใหญ่คักบ่คักเนาะเออ <laughs> นี่น้องๆเพิ่นก็ได้ ลิ้นได้ใช้
ดอกร้อน ให้กินดิแซ่
เฮ็ดกินอยู่เรือนเฮานอนเด้
ไว้เพื่อไม่โจ้อย่างเงี้ยวะ
นี่จะเฮ็ดกินอยู่นี่แหละท่านผู้ชมมื้อนี้ แล้วก็แบ่งปันกันไปเนาะโดยอันนี้เอาปะไว้หั่นก็ได้บ่อนเฮานั่งลิ้นโดยจะในตัวนั้นนี่แม่นเฮาจะเอาไปแล้วนะท่านผู้ชมไป อ่าไปก็เจ้าเฮ็ดฮีตร่วมฮีตแหละก็เจ้าก็จะมีเหล้ามีน้ำแดง อ่ามั่งไม้ต่างๆแล้วแต่เฮาเลยก็จะว่าแล้วแต่เฮาจะเอาไปให้เพิ่นเนาะ ที่ว่า เอาผัวแล้วต้องแยกจากพ่อแม่จั่งได้นะเพิ่นจะมีฮีตท่านผู้ชมฮีตของชนเผ่าละแวงนี่เนาะ โอ้น้องๆเพิ่นทำการสุมไฟให้สาวเออน่าฮักหลายเด้อ กำลังดังไฟว่าจั่งใด
โจอุ่น
โจอุ่น บักคำโจอุ่นกำลังโจอุ่น
กำลังจะโอน
โจอุ่น
โจ
จุอุ้ย
โจอุ่น
จุกอุ่น กำลังจุกอุ่น โอเค
กำลังดังไฟ
<laughs> นี่น้องๆเพิ่นช่วยดังไฟน่าฮักขนาดโอ้ตอนนี้เออตอนนี้บ่เห็นแสงไฟเลยลองเบิ่งว่าเพิ่นสิลุกบ่นี่
ผู้เพิ่นเป่า
นี่นี่เจ็ดนะ
โอ้น้องเพิ่นไปเอาโหลนไฟมา
รูปเลย
โอ้
ระวังเฮียใส่กันเด้อ
ระวังระวังมือมือ
อืมปกติไผเป็นคนหนึ่งเขา
อีพอ
อีพ่อ
อืมพอเนาะ
พ่อเพิ่นจะมักนึ่งข้าวพอกินเนาะ
โอ้เอามือจับไฟอย่างนี้ระวังได้ ไฟเฮียใส่เฮือนเนาะ
อืมระวัง
โอ้เพิ่นเป่า
อันนี้มันยังนี่โอ้มักปีบ่หรือว่าสลี
สวัสดี
สลีคือว่าเฮ็ดแบบตากแห้งจังซี่เนาะ
ตาก็เฮ็ดแนวเด้
เออเฮ็ดแนวไปปลูกท่านผู้ชม ก็สิมีมะกล้วยออมแอม
โดยจะจองมาค้างไว้
มะกล้วย นี่ โอ้ยแป๊บเดียวเนาะ
แม่นเป่าขึ้นแป๊บเดียว
เอาด้นฟืนมาใส่แล้วก็เป่าขึ้นแล้วก็จังซี่เลยไวขนาดเลย
สิเนี่ย
ท่านไอ้แม่ บัดไปเป็นบิดอุ่น
อืมเดี๋ยวจะเว้าหยัง
อืม
บอกว่า
เพิ่นว่า เขาเอาไฟแล้วแหละ
เขา โออ
เขาเอาไปีแล้วแหละ
จิ
ปิดตะปุดบ่เมื่อกี้วะ
จิ
เมื่อกี้ว่าปิดตะปุดบ่
ดังไฟติดแล้วว่าจังได ติดแล้วดังไฟได้แล้ว
เริ่มมา โจอุ่นไปดู
โจอุ่น
จะอุ่นเด้อ โดยเอ้ยน่าฮัก โอเคขอบใจหลายเพิ่นมาเพิ่นก็แล่นซุ่มไฟเลยค่ะผู้ชมคือจิแม่นพากันหิวแล้วมาโอเคเดี๋ยวสาวสิแต่งกินแล้วเด้อบัดนี้เด้อลงมือบัดนี้อ่ายับออกไฟมาบัดนี้
ข้างอันไหน